คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น อาจมีเสียงหรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำนะคะ
โอเคค่ะก็กราบสวัสดีนะคะมิตรรักแฟนเกมทุกท่านเลยนะคะ วันนี้กลับมาพบกับเจเคกับเจ๊ขวัญนะอ่าวันนี้เรามากันในเกม Texture of Attack เออ <laughs> หรือว่าที่ว่าเรียกกันว่าเกมสาวถ้ำของเรานะคะ สาวถ้ำขย้ำใจเอออ่าวันนี้จะขย้ำสาวถ้ำหรือเปล่านะไปดูกันเลยนะทุกคนอ่ะไม่รีรอนะจ๊ะวันนี้พกทุนมาที่ สามพัน กับอีกสิบบาท bet ห้าสิบบาทไปเลยแบบยั่วๆเด้อ มาดูกันนะว่าวันนี้จะแตกหรือเปล่านะ ไม่แน่ใจนะทุกคน อ่ะช่วยให้กำลังใจเจ๊ขวัญด้วยนะทุกคน อ่ะไปกันเลิศอุ้ยสวย เต็มคาราเบล <laughs> เอ้ย เต็มคาราเบลมากเวอร์ เมื่อกี้โอ้โห ทุกคนรับไปจัดหนักจัดเต็มกับ big win รอบนี้ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบสอง บาท โอ้โหกำไรมาแล้ว โอเคกลับบ้าน อ๋อ ไม่ใช่ ไปต่อ เออสิมากลับบงกลับบ้านเนี่ยคะ โอ้ยทุกคนมาเต็มมากเมื่อกี้ เออ มาดีตั้งแต่เริ่มต้น อุ้ยสวย เค เคด้วย สวยเด้ อืมอ้าว scatter เต็มคาราเบล <laughs> ไปจ้ะ ไปเลยสิบครั้งนะคะ กับ scatter ของเรา ไม่รู้ว่าจะแจกหรือเปล่า ต้องมาดูกัน เออ จะจริงๆ จะจริงๆ เออ ไปแล้วนะ ไปสามรอบแล้วนะ ยังไม่แจกนะทุกคน มาสี่สิบบาทนะ อะไรก่อนนะ ยังไงก่อนนะอ่ะสองร้อยสี่สิบมาอยู่ <laughs> มาอีกสักนิด อีกสักหน่อย อีกสักน้อยก็ยังดี เออ <coughs> อีกสาม free spin ทุกคน อีกสอง free spin หรือเปล่า อ๋อสามอยู่ เออแปดร้อยสี่สิบเอ้ย มาแล้ว มาแล้ว เขามาแล้วนะคะกับ big win หนึ่งพันห้าสิบห้าบาทนะ นัดนี้ อีกสามนัดทุกคน โอ้ย เอาใจช่วยใจขวัญหน่อยเด้อ <laughs> ตื่นเต้นมากเวอร์เด้อ โอ้ยอีหยังวะ อีหยังวะ อีหยังวะ ชับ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  เออ รับไปดอกนี้หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบห้าบาท โอ้ยกำไรมาแล้วเด้อ ไปกันต่ออย่ารอช้านะทุกคน ถามว่าไดเด้จังสิ โอ้ยกำไรมาแล้วนะทุกคน คือกำไรก็บวกมา สองพันนะทุกคน อ่ะลืมบอก เออ ค่ายเกมของ <laughs> ที่เจ๊ขวัญเล่นนะ เกม Texture of Attack หรือสาวถ้ำนะทุกคน เป็นของค่ายเกม PG สล็อต หรือว่า PG Soft นะที่ทุกคนรู้จักกันดีนะคะ ใครสนใจอยากทดลองเล่นก็ลิงก์ใต้คลิปเลยเด้อ เออ เนี่ยข้างล่างนี่นะคะ อ่า คลิกเข้าไปทดลองเล่นกันฟรีนะ ทดลองเล่นดูก่อนได้ เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีไม่แนะนำนะจ๊ะ เออ เป็นเกมสำหรับผู้ใหญ่นะจ๊ะ อ่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันทุกครั้งด้วยนะจ๊ะ ไม่แนะนำให้ลอกเลียนแบบเด้อ รับชมกันเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะจ๊ะ อุ้ยสวย สวยงามมาอีกแล้วทุกคน ว้าว เต็มคาราเบลอีกแล้วครับท่าน เออ อุ้ย อุ้ยปังไม่ไหว scatter มากั้นเฉยๆตัวหนึ่งนะ ไม่งั้นคือสิบเต็มระบบนะ สิบแบบสวยงามนะสิบแบบปังเวอร์นะทุกคน โอเค อ่ะมา สามพัน นะคะ รับไปอีกหน่อยนะ เออ เมื่อกี้ดีนะ เราเดินหน้าต่อนะคะ รับไป แปดพันสองร้อยสิบห้า บาทนะทุกคน อ่ะอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเจ๊ขวัญด้วยนะ อ่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ไปก่อนเด้อ เออ ใครอยากให้ทดลองเล่นเกมไหนนะทุกคน อ่ะคอมเมนต์มาคุยกันได้นะคะ ที่ใต้คอมเมนต์ด้านล่างใต้คลิปของเราเลยนะคะ บ๊ายบายจ้าวันนี้ จบๆ